มาแล้วมาแล้ว สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่หลังตู้คอนเทนเนอร์นะครับนะ
มันก็
ไม่ได้มาหลายวันนะครับ มาดูที่ว่าลุงปานได้ทำอะไรไปบ้างแล้ว
ทำทุกวัน ทำทีละนิดขึ้นมาข้างบนดียังได้ทำเต็มวันด้วยบัด
ได้เห็นงานสบายไปให้ยังบ่มีเวลาเนาะ
ครับ มาขึ้นมาถึง
อื
เห็ดเต็มมือเนี้ยหวานเนี่ยก็ได้
ม อืม ตอนนี้ลุงปานทำอะไรตอนนี้นะ
กำลังทำลาว
ลาว ราวเหรอวะ
ลาว
ราว ราวกันตก ราวกันตกเนาะ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นชั้น ชั้น ชั้นแรกเนาะ ชั้นบน
ไปหมดแล้วคุณมาไปหมดแล้ว
อืม มันจะมีสองชั้นนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู
ทำโครงมันเตรียมไว้หมด
เนี่ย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 นี่อีกชั้นหนึ่งนะครับนะ
หรือ
มันจะเป็นชั้นล่างนะครับ สูงจากพื้นเท่าไหร่นะลุงปาน ราวกันตกนี่
จากพื้นเขาแบบเอาเก้าสิบเซนครับ
เก้าสิบเซนเนาะ
ครับเอาเม็ดนึงมัน บสมส่วนกับตั้งเทิงครับ
มันอยากสูงเนาะ นี่เฮามายืนมันนี่เฮากับ
ครับมันที่พอดีเลยครับเก้าสิบเซนครับ
พิง พิงแบบนี้นะเนาะ
ครับมันจึงเหมาะ
พิงแบบนี้ก็สบายเนาะ
นั้นเอาเม็ดนึงมัน
ก็บ่มีคนสูงปานนั้นเนาะ
เบิ่งกับตั้งเทิงแล้วมันจะขี้ร้ายครับ
อืม
เพราะมันจะขึ้นมาพี่ มันจะอยากเครื่องต่อเครื่องแล้วนะ
อืม เก้าสิบเซนนะครับ
ครับ ครับคุณล่างขึ้นมาเก้า
เล็กเท่าไหร่นี่เล็กสามนิ้วบ่
ครับ
สามนิ้วคูณหนึ่งนิ้วเนาะ
ครับ
สามนิ้วคูณหนึ่งนิ้ว นะครับ แล้วก็เอาตัว ตัวทรงตัวประกอบนี่ สองขั้นนี่คือนิ้วคูณสอง
ครับ นิ้วคูณสองนิ้วคูณนิ้ว
เป็นตัวค้ำเนาะ
ครับ
แล้วก็ใส่อ่า แล้วก็เชื่อม
นั่นแหละ
นิ้วคูณนิ้วก็ได้แมันบ่ค้ำ
ครับ นี่คูณนิ้วแล้วมันงาม
ยาวเลยเนาะ
มันงามเพราะมัน
นี่ตัวนี้ที่เสร็จแล้วนะครับนะ
ครับ
ห่างจากเส้นลุงป่านนี่
สิบเซน
สิบเซนเนาะช่วงห่างเนาะ
ไม่ห่างสิบเซน
คือเฮ็ดที่แท้
ถูกใจแล้ว
กันมาน้อยตกบ่
ครับ บ้านใหญ่เขาก็ยังติดห่างอยู่บ้านใหญ่นะครับจะแก้ได้ไหมโอ้แก้บ่ได้แล้วคำบอกเล็กสูงใส่สูงใส่เขาครับ
อืม เสริมใส่ปฏิโพส
อ่านั่นเหรอ
สิลายตาได้แบบนี้เนาะลึดๆๆเนาะ นี่คือราวกันตก
อยากได้ที
ชั้นล่างก็ ด้านหนึ่งก็เสร็จเรียบร้อย ความห่างของตัวนี้ก็ประมาณ สิบเซนนะครับ ใช้นิ้วคูณนิ้ว สีท่าสีบ่ลุงปาน
ครับ
สีอย่างสีมันเลยบ่สี
ครับ
สีบอลนี่
ครับ
อืม เหยียบหรือพิงก็ได้นะครับเพราะว่ามีตัวค้ำอยู่นะครับมีเหล็กค้ำ
บริยานแล้วครับ เนี่ยตับ ใส่เล็กมาตรฐานแล้ว ก็แนวอย่าเล่นต่ำแล้วโดดความ
ตามรถ
ต่ำลงแล้วคนจะคว้างไป
ต่อไปก็เป็นฝั่งนี้แล้วก็ เห็ดโครงมันซะก่อนเนาะนี่เขาเรียกว่าโครงนะครับโครง
ครับ อ้อมไว้วัดก่อนจะลื้อเล็กนี่ต้องไปตัดไปซอย ลูกติ่งกัน
เห็ดลูกติ่ง
ขอบมันแหลวแล้วเล็ก นี่ต้องใช้เป็นลูกติ่งอย่างเดียว เอาอย่างอื่นไม่ได้แล้ว
อืม วันนี้ทำขอบ เดี๋ยวค่อยไล่เชื่อมลูกติ่ง
ไล่ตัดลูกติ่งกองไว้จนหมด ไล่เสื้อเพิ่น เป็นซ้ำอยู่เบิด
เชื่อมจนตาแดงหมดเลยเนาะ
ครับ
ลูกติ่งนี่
เจ็บ อยากใส่มันหมด
นี่ก็มาอัปเดตนะครับราวกันตกนะครับชั้นบนนะครับ ฝั่งนี้ก็ทำนะครับฝั่งทำทำรอบเลยนะครับ กันตกนะครับเวลาขึ้นมานั่งเล่น นั่งพักผ่อนนะครับซึ่ง บรรยากาศส่วนมากก็จะดีมากครับลมก็จะเย็นขึ้นมาข้างบน บ่ต้องใช้พัดลมเลยเนาะลุงป่านเนาะ
ครับ
ลมจะเย็นบรรยากาศก็ดีนะครับ นั่งมองทิวทัศน์
ทิวทัศน์โซฟาก็ไม่นั่ง
ได้มือละแพงนี่ก็ยังดีแล้วเสื่อมลูกติ่งนี่มันหลายเนาะ
อะไรครับ
มือละแพงก็ได้ดีแล้วแมันบ่มันหลายลูกติ่ง
มันคำตัดได้แล้วหันไว้ครับผมทำบริเสื่อมหลาย
แม่นบ่ โอ้ เป็นไดง่วงเมื่อกี้ถึกเลขอยู่บ่ครับ
ซื้อ
ถึกกินบ่
ซื้อ
บ่
บ่ได้ซื้อ เขากิน
บ่
ซื้ออะไรซื้อ ซื้อสามซื้อสาม
อืม
ซื้อแปดศูนย์สาม
แปดศูนย์สาม
มันเอามาออกเจ็ดศูนย์สาม
ซื้อสี่สองสองสี่
ท้ายเลขท้ายสามตัวผัดซื้อสามสามสองมันมาออกสี่สามสอง
สามห้า
อย่า
ให้มันเป็นไปอดีตไปซะ นี่คือหน้างานชั้นบนนะครับนะ ราวกันตกนะครับ ซึ่งก็ ช่วงที่มีเวลาลุงปานก็จะมาเก็บงานที่นี่ทำที่นี่ นะครับ ก็ได้ไปเยอะแล้วนะครับ ซึ่งรายละเอียดงานก็ ถือว่าสุดยอดนะครับ มันก็จะเหมือนอ่า ราวกันตก บ้านใหม่ นะครับจะเป็นแบบนั้นนะ แต่จะถี่กว่า ลูกติ่งจะถี่กว่า เล็กน้อย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุก กำลังใจนะครับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ